สวัสดีครับผมจากโกเกษตรของมนครับพี่น้องครับนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ คือก็เฮ็ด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 ไปเนาะพี่น้องเนาะนะผมก็จะเป็นมัน มันในตัวนี้เป็นมันพวงเพชรนะผมเป็นมันพวงเพชรผมได้มาท่อนหนึงก็ว่าสิเอามาขยายพันธุ์ไว้ ที่นี่ผมก็กะว่าสิ ได้มาต้นเดียวอะพี่น้อง <laughs> ได้มาต้นเดียวผมก็เลย สิขยายพันธุ์นะผมก็ สิเฮ็ดให้มันให้เขาได้หลายๆนะผมได้หลายๆท่อนเนี่ย นะผมผมก็ประมาณนี้พี่น้องว่าแบบ ผมก็ตัดเป็นแค่สองขอตา สามขอตาประมาณเนี่ยพี่น้องเนี่ยซ้ำเนี่ย นะผมซ้ำนี่แหละ ที่เอามาขยายนะผมมาขยายผมก็ช้ำตอนแรกผมช้ำไว้ก่อนอยู่บ้าน นะผมช้ำไว้ก่อนอยู่บ้าน ก็คือคือรอรอรอเอาเบิ่งอากาศ คือบ่แม่น ผมยึดล้อให้เขาแตกแตกตาก่อนนะพี่น้องแตกตาก่อนตัวนี้ช้ำได้สองมือนะครับผมเนี่ยช้ำได้สองมือ นะครับผมช้ำได้สองมือเราไปที่นี่ตอนแรกผมว่าสิรอให้เขาแตกตาขึ้นมาดีๆจักหน่อยนึงแล้วค่อยจัง มามาเอาลงดิน แล้วที่นี่พอดีว่า พายุเข้าพอดีเลยอากาศฝนสิมาอีก สามสี่ มื้อเนี่ย คือมื้อนี้ล่ะเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ก็ฝนรินๆนะเนาะบัดนี้ผมก็เลยว่าอากาศเขาเริ่มสิ สิดี ผมก็เลยเอามาลงเลย เพราะว่าถ้าแม่นเราเอามาลงแดดเนี่ย โอกาสที่เขาสิรอดเนี่ยมันมันน้อย เพราะว่าแค่นี้เองพี่น้องเบิ่ง โอกาสที่สิรอดน้อยเนาะน้อย <laughs> เพราะว่ามันฮันนี่บัดที่นี่มื้อมื้อนี้ เหมาะกับการลงพอดีเลย ผมก็เลยเอามาเลย แต่ว่าตาเขาเนี่ยสองมือนะตาเขาเริ่มแตกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยตาเขาเริ่มแตกแล้วเนี่ย นะครับ ตาเขียวๆนี่เริ่มแตกแล้วพี่น้องนี่เริ่มแตกเราก็ถือว่าโอเคได้อยู่ผ่าน ผ่านอยู่พี่น้อง ผมว่าผ่านอยู่ นะผม ได้อยู่สำหรับมันสองขอตาน้อยๆแบบเนี้ยเนี่ยสั้นๆเนี่ยพี่น้อง สั้นๆแบบเนี้ย นะครับผม ที่นี่ เฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วมันสิดีดีตรงใดเนาะมันสิดีตรงใดก็คือว่าต่อไปเพื่อเราแบบว่า สมมุติว่าเรามีพื้นที่เรามีต้นมันหน่อยเนี่ยต้นพันธุ์มันหน่อยเนี่ยพี่น้อง เราก็สามารถเอาไปเฮ็ดแบบนี้ได้ คือ ถึงมันสิยุ่งยากขึ้นมาแต่ว่าเราก็ต้องจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเราก็จำเป็นนะครับผมมันมันสิลด ลดเรื่องรายจ่ายเราเพราะว่าถ้าเราบ่มีต้นพันธุ์มันเนี่ยแล้วเราต้องไปซื้อในราคาเดี๋ยวนี้มันเริ่มแพงเนาะ ในราคาที่มันแพงน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ มันมันอาจสิยากอยู่แต่เราจำเป็นนะครับผมแล้วก็เพื่อที่เราสิลดต้นทุนได้หรือว่าพี่น้องบางคน แบบบ่อยาก แบบว่าจั่งใดล่ะ คือ ก็มีท่อนพันธุ์หลายอยู่แต่ว่าแบบจั่งใด ลองเฮ็ดเบิ่งแบบนี้ก็ต่อไปก็สิเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเลย เนาะพี่น้องเนาะก็หาวิธีเอาที่สิเฮ็ดแบบง่ายๆเอา อันนี้ผมก็เฮ็ดวิธีนี้น่ะสิง่ายอยู่ที่จริง ที่จริงบ่ต้องเอามาชำแบบนี้ดอก ถ้าหลายๆนะพี่น้องฟัดสับๆซ้ำนี่แล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้บ่มไว้จัก สองสามมื้อให้เขาแตกต่างจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องวางแผนอย่างดีคือดินมีความชื้นแล้วก็อากาศมีความเย็นแหน่ แบบว่าเราก็เบิ่งว่าอากาศ สามสี่ มื้อไปหน้า เบิ่งว่าสภาพดินมันเหมาะกันอิหยังซี้ประจวบเหมาะเอาเราก็วางแผนเอาพี่น้อง แล้วก็คือมันก็วางแผนยากเพราะว่าเรายังบ่เคยทดลองเฮ็ดก็นี่ล่ะเป็นการทดลองเฮ็ดไป เนาะพี่น้องเนาะ ทดลองเฮ็ดแล้วก็ศึกษามันไปเรื่อยๆ นะครับผมเพื่อที่สิพัฒนา ในการเฮ็ดมันสำปะหลังเราต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งก็คือจั่งใดล่ะ ก็คือว่า ต้นมันมันแพง แล้วเราก็พัฒนาวิธีการปลูกที่สับต้นยาวๆประหยัดมันสิได้ประหยัดขึ้นมาแม่นบ่เราก็ตัดสั้นๆเอาเนี่ยเราก็พัฒนาอันนี้คือการพัฒนาอีกอย่างหนึ่งคือกันนี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมถ้าสำเร็จ ไปด้วยดีก็ ผมก็ถือว่าโอเคอันนี้ผมมาลองเบิ่งกับ มันอันนี้ซื่อพี่น้องผม พอดีผมได้พวงเพชรมาแล้วผมมาลอง ใส่กับแปลงที่ผมปลูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันหน่อยผมกำลังขึ้นแล้วเนี่ย ก็พอดี มองใดที่ต้นยังบ่ขึ้นผมก็สิไป แต่ว่าผมสิ ไปเฮ็ดเขาเป็นแถวเลยนะผมสำหรับพวงเพชร ตัวนี้ได้สิบเก้าท่อนมั้งสิบเก้าต้น ก็จะไปเฮ็ดเป็นแถวแถวอยู่ใกล้ๆกันพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ พูนอยู่ทางพุ่น เพราะว่าทางพุ่นเป็น เป็นมันที่ผมบ่ได้ปลูกใหม่นะอยู่เป็นมันเก่าที่ผมปลูกแล้วมันบ่เกิดเนาะพี่น้องประมาณหลายร่องอยู่นะครับผม ประมาณ หกเจ็ดร่องนี่แหละนะครับผมผมก็สิไปเอาไปสามอยู่แถวนั้นล่ะคือเอามันเก่าออกเลยเฮ็ดอันนี้เป็นแถวไปเลยนะครับผม เอาเดี๋ยวไป ไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับผมว่า เดี๋ยวไปเบิ่งว่าปลูกจังไหนเนาะผมสิเฮ็ดไว้จังไหนนะครับผม นะครับผมก็แถวนี้นะครับผมเป็นมันที่ที่ที่ผมบ่เกิดปลูกบ่เกิดพี่น้อง เนี่ยแล้วผมก็ ยกร่องจาก ต่อกันเลยนี่นี่ที่เป็นเบี้ยวๆนี่ ผมยกร่องจาก ดึงจากตรงนั้นไปนะพี่น้อง นะผมดึงไป คือดึงไปแล้วก็ไปปลูกใหม่นั่นนั่นคือปลูกใหม่เกิดไปแล้วแล้วตรงนี้ก็จิเกิด ดุกเนี่ยที่บ่เกิดพี่น้องนี่บ่เกิดไปจังซี่ก็มียอมเกิดอยู่ตรงพุ่นนะครับ ก็ผมก็สิซ้ำช่วงนี้เป็นช่วงที่ยาวเลยสองแถวนี้พอดีเลยกับลูกมัน ตรงนี้ นะครับผมลูกมันตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็สิปลูกอยู่ตรงนี่แหละสองแถวนี้แหละแค่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิ ว่าเอาเสียมเราต้องเสียมจักให้ ดินเขา นุ่มๆจักหน่อยพี่น้องเนาะดินเขานุ่มๆจักหน่อย ก็บ่ได้จักหลายปานนี้หรอกเด้ผมก็เฮ็ด ซื่อๆแล้วเราก็แค่ปักไปเนาะพี่น้องเนาะปักไป ตัวนี้ ปักบ่เลิกดอกพี่น้องเพราะว่าอากาศมันฝน ปักเลิกบ่ต้องปักเลิกพี่น้องเอาไปประมาณนี้พอแล้วนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยให้เขาโผล่ดินจักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ประจวบเหมาะก็คืออากาศเขาดีนะครับผมอากาศเขาดีอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม ผมก็บ่เฮ็ดห่างดอก เพราะว่า มันมันมีน้อยอย่างนึง ปลูกขึ้นให้ขึ้นต้นไว้เอาไว้แพร่อีกก็ได้ เรื่องหัวนั่นเดี๋ยวหาเที่ยเราบำรุงดีอาจสิหัวใหญ่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะคิดว่า <laughs> ที่เราบำรุงไปพร้อม อันนี้ประมาณ ผมเฮ็ดประมาณหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนพอเพราะว่า ว่าสิให้มันขึ้นต้นนำน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราสิขยายพันธุ์ ประมาณนี้ล่ะ เอาเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ หกสิบเจ็ดสิบเซนประมาณนี้เนาะพี่น้อง นะครับ เอา ก็ค่อยยังมาติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ยิมาเฮ็ดประมาณนี้นะผมเฮ็ดประมาณนี้ว่า คือมันจิก็จิเป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งคือต่อไปถ้ามันสำเร็จแล้วดีเนี่ย สำเร็จแล้วเกิดมาดีเนี่ยนะครับผม เราก็ สิได้พัฒพัฒนาก็คือเราสิได้ประหยัดต้นพันธุ์เรา นะครับผมแต่เพียงแค่เราแค่อดซาเอาอดซาเอามันก็ดีมันก็สิประหยัด ลดต้นทุนเราพี่น้องนะครับ ครับผม ก็มื้อนี้เดี๋ยวมาค่อยมาติดตามกันอีก นะครับผมเพราะว่ามื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมสิบห้ากรกฎาคม เดี๋ยวมาติดตามกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมก็เป็นประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับมีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม